สวัสดีครับ พบกับช่องทีเด็ดมวยไทยโดยโชคโคราชครับ วันนี้ก็เช้าวันจันทร์ที่ แปด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ครับ เดี๋ยวเราจะมา วิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสี วันอาทิตย์นี้เบื้องต้นก็วิจารณ์เหมือนเดิมครับไม่ไม่มีอะไรมากมาย เอาแค่ตัวชอบตัวสองตัว หรือ มีตัวไหนที่ชอบในใจก็จะมาเอามาบอกก่อนแล้วก็แนะนำตัวนักมวยก่อน ส่วนตัวที่เหลือก็หลังชั่งเหมือนเดิมครับวันอาทิตย์ ถ้าเราไปวิจารณ์วันนี้สี่ตัวเลยมันมันขัดกันนะ ผมสังเกตหลายครั้งแล้วแต่ทำแบบนี้เออค่อนข้างจะ work หน่อย ไปดูผลประกอบการเมื่อวานนี้ครับสี่ตัวที่ให้ไปชนะทั้งสี่ตัวครับ สี่ศูนย์ เมื่อวานนี้ คู่ที่หนึ่งฉัตรชัยน้อยลัก ฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงแพ้น็อก ยกที่หนึ่งเพชรแซมสันจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์อ่ะคู่นี้เราก็ถูกต้องที่เพชรแซมสัน ชอบมากๆด้วยตัวนี้ให้เป็นตัวเด็ดเลยนะเพชรแซมสัน ไม่เชื่อก็ไปดูคลิปที่ย้อนหลังมาได้คู่ที่สองบราซิลเอ็มเอกชาติชนะน็อกยกสามศิลาเพชรปอเพชรไข่แก้วมวยคู่นี้เราก็ มาถูกทางครับที่บราซิลคู่ที่สามสิงห์ดำกินดีหาดใหญ่ชนะน็อกยกที่สาม ขุนศึกมกรุงเทพธนบุรีคู่นี้เราก็มาถูกทางครับและคู่เอกสิทธิชัยสอเดชพันธ์ชนะคะแนนปานเพชรเหลี่ยมธนวัฒน์ คู่นี้คู่เอกเดิมที ผมวิจารณ์เบื้องต้นออกตัวเดียวทัศนะตัวเดียวเมื่อวันจันทร์ปานเพชร แต่เมื่อวานนี้เรา เห็นน้ำหนักแล้วอ่ะก็อย่างที่บอกนะในคลิปก็บอกแล้วว่าสองปอนด์ผมว่ามีผลผมก็เลยกลับลำมาที่สิทธิชัยก็กลายเป็น สี่ศูนย์ ครับอยู่ที่น้ำหนักอยู่ที่ข้อมูลชัดเจนคู่เอก อ่ะ มาดูมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้กันครับเหมือนเดิม ผมจะไม่วิจารณ์ทุกตัว แล้ววันอาทิตย์ น้ำหนักหลังชั่ง มายังไง เนื้อตัวมายังไงแล้วมันมันมันมาขัดกับการวิจารณ์ของวันนี้อ่ะวันนี้จะเอาแค่ตัวชอบตัวเดียวเหมือนเดิมแล้ววันอาทิตย์ จะเปลี่ยนแปลงหรืออะไรยังไง คอยมาติดตามกันครับแล้วก็พรุ่งนี้ผมก็ ไป เช็คฟิตเยี่ยมค่ายที่เกียรติทรงฤทธิ์นะถ้าฝนไม่ตกไม่มีอะไรนะเปลี่ยนแปลงนะผมก็จะไปเช็คฟิตเพชรทอง ลูกเจ้าพ่อลงต้มเพชรทองเกียรติทรงฤทธิ์ อ่ะ ไปเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งครับคู่ที่หนึ่งเนี่ย ศึกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สิบสี่กรกฎาคมสองห้าหกเจ็ด คู่ที่หนึ่งนี่เป็นไกลทองพียูผ้าใบ พบกับเพชรตาขุนสอพงอมรพิกัดหนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งหนึ่งแปดอ้าวคู่นี้เนี่ยผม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 มีในใจละ แต่ว่าตอนนี้ เราก็ยังไม่ได้สืบอะไรมากมาย เดี๋ยววันอาทิตย์ค่อยมาพูดกันค่อยมาฟังกัน คู่นี้พิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์คู่ที่สอง มาแล้วครับขวัญใจช่องเจ็ดสีเวนอมลักกี้บันเทิงพบกับ ธีรเดชช้างนครศรีหรืออำนาจเดช ช้างนครศรี อำนาจเดชสิทธินายกโมด พิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ คู่ที่สามรองคู่เอกเป็นสมิงแดงวันของโอม เอ็ม บี เค พบกับเพชรทองลูกเจ้าพ่อโรงต้มพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์เอ้ยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ หรือเพชรทองกุ๊กเชียงใหม่เพชรทองเกียรติทรงฤทธิ์อ่าพรุ่งนี้ผมก็จะไป ทำสกู๊ปเจ้าเพชรทองค่ายนี้ผมไม่เคยไปผมก็อยากไป และ คู่เอกครับ เป็นการป้องกันแชมป์ รุ่นหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ของเพชรบ้านไร่สิงห์มาวิน พบกับเพชรฤทธิ์พ่อหอมกลิ่นอ่า เห็น ได้ฟังและได้เห็นกันไปแล้วนะทั้งสี่คู่ อ่ะมวยรักมวยชอบเบื้องต้น วันจันทร์วันนี้ขอออกทัศนะแค่ตัวเดียว เดี๋ยวที่เหลือไปฟังวันอาทิตย์ ใครมายังไงเนื้อตัวมายังไงมาดีมาไม่ดี หน้าตาช่างเป็นยังไงอ่ะของเราข้อมูลจริงส่วนข้อมูลที่เหลือคุณได้มาจาก ไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มเสียงเพจไหนลงน้ำหนักตรงกันไหมอันนี้ก็ผมไม่การันตีว่าตรงกันไหมแต่ของผมคือของจริงนะ มวยรักมวยชอบ วันนี้วันจันทร์ที่แปดกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ด หนึ่งตัวครับ ผมออกไปที่เพชรบ้านไร่สิงห์มาวิน อ่า ออกเพชรบ้านไร่ทำไมถึงออกเพชรบ้านไร่เหตุผล หนึ่ง พูดแบบตรงๆว่าผมว่าสู้กันไม่ได้ ถ้า แต่อ่ะมีคำว่าแต่มีคำว่าถ้าถ้าไม่มี อะไรที่มันรายละเอียดที่เราไม่รู้ เป็นรายละเอียดที่เราไม่รู้แอบแฝงขึ้นมา มันสู้กันไม่ได้มันสู้เพชรบ้านไร่ไม่ได้หรอก ร้อยสิบสอง เพชรบ้านไร่มันคือเบอร์หนึ่งเลยอ่ะ แล้วมาชิงกับ แล้วเพชรฤทธิ์มาชิงอ่ะเพชรฤทธิ์อาจจะสดขึ้นมาแต่ว่า มันไม่ใช่ผมว่ามันไม่ใช่มันควรจะเป็นใครก็ได้ที่มีระดับที่มีเกรด ที่ มีทรงคล้ายๆกันแล้วเอ้ย สูสีแน่คู่นี้เลือกไม่ออกแต่ว่า กระแสทุกกระแสหลังจากที่ประกบ มันชี้ไปที่เพชรบ้านไร่หมดเลย อ่ะผมก็ต้องชี้เพชรบ้านไร่แต่ถ้าไม่มีรายละเอียดอะไรจุดๆๆๆมานะ อ่ะ เบื้องต้นก็มีเพียงเท่านี้ครับมวยรักมวยชอบหนึ่งตัวที่ชอบที่สุดคือเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินส่วนที่เหลือเดี๋ยวไปเจอกันหลังช่างวันอาทิตย์เหมือนเดิมครับโอเคครับขอขอบคุณสมาชิกทุกๆท่าน ทุกๆคนที่เสียสละเวลาเข้ามาดู ขอขอบคุณมาก โอเคครับ เจอกัน ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปใหม่ก็เจอกันหลังช่างวันอาทิตย์ครับขอบคุณครับ